สวัสดีครับผมแอลที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมจะพามาชมโฉนดครุฑแดงแปลงนาพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับมีอยู่2ใบนะครับโฉนด 1ใบนะครับมีเนื้อที่อยู่4ไร่2งาน10ตารางวาและอีก1ใบมีเนื้อที่10ไร่20ตารางวารวมเป็น14ไร่2งาน30ตารางวานะครับ แปลงนี้เจ้าของเขาแบ่งขายด้วยนะครับขายไร่ละ650,000 บาทนะครับ ใครอยากได้เนื้อที่เท่าไหร่หรืออยากได้ กี่ไร่ก็สามารถมาพูดคุยกับเจ้าของที่ได้เลยนะครับ โอเคทางเข้านะครับของแปลงที่ดินเราคือด้านหน้าทางนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ตอนนี้ผมขอบอกก่อนว่าเส้นทางที่จะมาแปลงที่ดินเรามันเป็นยังไง ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยที่เป็นคอนกรีตนะครับแยกข้างหน้านะครับตรงนั้นนะตรงเส้น324นะมันจะเป็น3แยกครับทางซ้ายเนี่ยไปจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย12 กิโลเมตรครับและห่างจากทางด่วนตรงนั้นนะที่กำลังจะเปิดใช้ในปลายปีภายในปลายปีนี้นะครับประมาณ5 กิโลเมตรครับ ก็ถ้าไปทางขวาก็ไปสุพรรณแล้วก็ไปกทมสายใต้ใหม่นะห่างจากกทมสายใต้ใหม่นะครับ110 กิโลเมตร ทางซ้ายและขวาก็จะมีเพื่อนบ้านตลอดทางมาเลยนะครับแล้วก็มีรถวิ่งกันอยู่มีรถสัญจรกันเยอะมากครับ ผมให้มาดูทางแถบนี้บ้าง ที่เราเห็นที่มีท่อฟ้าและมีคลองส่งน้ำเนี่ยนะครับตรงนี้คือคลองส่งน้ำนะครับที่จะเอาไว้ใช้ เข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับ ส่วนทางซ้ายที่เราเห็นเป็นคลองใหญ่ๆเนี่ยอันนี้คือคลองทิ้งน้ำ ที่เขา จะเอาไว้ระบายน้ำออกจากแปลงนาแปลงไร่ไร่สวนไร่อะไรของเขานะครับเนี่ยเป็นคลองทิ้งน้ำครับก็ มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับไม่มีแห้ง ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นไร่นาครับ ส่วนทางนี้ครับ ทางนี้ถ้าตรงไป1 กิโลเมตรจะไปถึงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าอนุสรณ์ยุทธหัตถีดอนเจดีย์นะครับ ตรงนั้นจะมีงานประจำปีของ อำเภอพนมทวนด้วยนะครับเหมือนสุพรรณบุรีเลย1 กิโลเมตรครับไปถึงจากแปลงที่ดินเราและ 1.5 กิโลเมตรครับมีเซเว่นมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านดอนเจดีย์ครับตรงนั้น กลับมาที่แปลงที่ดินเราครับหุ่นซ้ายกลับมา เข้าไปที่แปลงที่ดินเราครับจากคอนกรีตเนี่ยเข้าไป300 เมตรไปถึงแปลงที่ดินเราเดี๋ยวผมจะพาไปอยู่หน้าทางเข้าแปลงที่ดินครับตอนนี้ผมมาอยู่หน้าทางเข้าของแปลงที่ดินแล้วนะครับนี่ครับคลองส่งน้ำที่เราเห็นกันตอนแรก แยกเข้ามา300 เมตรนะครับจากถนนคอนกรีตที่ผมยืนอยู่ในตอนแรกเนี่ยเข้ามา300 เมตร ทางซ้ายนี่ก็เป็นคลองทิ้งน้ำ ทางซ้ายนี่ก็เป็นคลองทิ้งน้ำนะครับนี่ บรรยากาศตรงข้ามก็เป็นไร่นาทั้งหมดเลย ส่วนทางนี้ครับถ้าเราตรงไปเนี่ยเราสามารถไปทะลุสุพรรณบุรีได้นะครับทางนี้ก็ไปได้เหมือนกัน ส่วนทางเข้าของแปลงที่ดินเรา จะเป็นทางดินนะครับ ข้ามคลองส่งน้ำไป ก็ตรงยาวไปจนถึง ข้างในนั่นเลยครับ นั่นน่ะคือแปลงของเราป่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมว่ามันมีอะไรกันบ้างครับตอนนี้ผมมาอยู่ข้างในแปลงที่ดินแล้วนะครับทางเข้าเราก็จะเป็นดินที่เจ้าของเขาถมเข้ามาเองโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนทางซ้ายที่เราเห็นนะครับที่เป็นที่นาแปลงนาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับส่วนแนวเขตของเราก็จะไปอยู่ทางด้านหลังของเพื่อนบ้านที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะครับ นี่ ส่วนใหญ่ของแปลงที่ดินเรานะครับจะเป็นที่นาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีที่ดินประมาณ1ไร่กว่าๆที่เจ้าของเขาถมไว้สร้างบ้านแล้วก็ทำสวนอยู่อาศัยสำหรับเขานะครับ นี่ครับแปลงนี้จะสงบมากเลยนะครับร่มเย็นสบายสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวผมเดินแวะเข้ามาให้ดูภายในสวนเขาก่อน ต้นไม้เขาเพิ่งเริ่มปลูก ก็มีนะครับนี่ครับต้นเล็กๆน้อยๆนี่ครับ ภายในสวนของเขา นั่นก็จะตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของบ้านแล้วก็ พื้นที่นั่งเล่นครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูทางด้านท้ายแปลงก่อน ทางด้านท้ายแปลงของเราจะอยู่ทางด้านท้ายสุดเลยนะครับ ส่วนทางเข้าของแปลงที่ดินนะครับที่ว่าที่จะเลี้ยวเข้าไปในบ้านเนี่ย เสาไฟต้นที่เราเห็นอยู่กลางกล้องเนี่ยนะครับเลี้ยวขวาไปนี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้าน ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านท้ายแปลงที่ดินกันก่อน นี่คือถนนทางที่ผมเดินเข้ามานะครับตอนนี้ผมอยู่ทางด้านท้ายแปลงแล้วนะครับผมขอแพนกล้องให้ดูแพนกล้องไปทางขวาให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่เป็นไร่นาทั้งหมดเลยนะครับ ลมเย็นสบายพัดแบบปลอดโปร่งแล้วโล่งมากครับ ทางนู้นนะครับที่เราเห็นนะครับที่มีเหมือนหลังคาสีขาวๆตรงนั้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นอีก หมู่บ้านหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปยืนอยู่ตรงทางเข้าบ้านครับ ทางเข้าบ้านของแปลงที่ดินเรา จะอยู่ตรงเสาไฟต้นนั้นนะครับเสาไฟข้างหน้าเราเนี่ยคือต้นแรกนี่เลยไปกันครับมายืนอยู่ตรงทางเข้าแปลงที่ดินแล้วนะครับที่เราเห็นวัวอยู่ตรงนั้นนะตอนแรกผมยืนอยู่ตรงนั้นครับทางด้านท้ายแปลงที่ดิน นี่ก็วนกลับมาให้ดูครับภาพ บรรยากาศ นี่คือเสาไฟที่ผมบอกแล้วนี่ก็ คือสวนภายในบ้านของเขานะครับ นี่คือทางด้านขวานะครับทางสวนทางขวาเขาก็จะมีสวน ย่อมๆอยู่นะครับ และนี่ ทางด้านซ้ายเขาก็มีสวนนะครับ ส่วนบ้านของเขานะครับจะเป็นบ้านที่มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับที่เราเห็นอยู่กลางกล้องนี่เลยคือ ห้องนอนนะครับส่วนห้องครัวก็จะอยู่ตรงกลางและห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านนั้นนะครับที่เป็นประตูขาว ผมพาเข้าไปดูไฮไลท์ของบ้านกันเลยดีกว่าครับ เป็นศาลาพักริมน้ำนะครับ นี่เป็นศาลาพักริมน้ำครับ เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลย นี่ครับ เป็นศาลาริมน้ำเลย ส่วนมุมนั่นน่ะคือที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ที่เป็นแนวชายบ้านหลังบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ เข้ามาแล้วเย็นสบายนะครับ มีลมพัดตลอดเลย นี่คือด้านทางด้านหลังบ้านของเขานะครับศาลาริมน้ำเราก็ จะยื่นเข้ามาอย่างนี้เลยครับ มีปลาด้วยนะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 061-478-2939 หรือ ID Line ก็ 061-478-2939 นะครับ สำหรับแปลงนี้ผมขอจบคลิปรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ